สวัสดีครับผมตี๋นำพาร์นะครับ วันนี้เราจะมาดูเทคนิคการปรับไฟเคลียร์นะฮะปรับยังไงให้ดูสบายตานะครับผมคือปกติแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านเวลาปรับไฟเคลียร์นะฮะ หรือไฟแบบเวลามีพิธีการเนี่ยฮะก็คือให้เอาทุกสี ขึ้นใช่ไหมครับแสงที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ นะจะออกสี สีอุณหภูมิสูงนะครับผมก็คือออกสีคล้ายหลอดซีนอนของรถยนต์นะฮะเมื่อดูแล้วเนี่ยมันจะมองไม่สบายตาครับผม มันจะแสบตาฮะนี่ปุ๊บผมเลยมีเทคนิคดีๆมาฝากครับก็คือว่าในการปรับอุณหภูมิสีนะฮะก็คือมันจะขึ้นอยู่กับตัวเดียวครับผมก็คือสีน้ำเงินครับผม เนี่ยฮะคือถ้าท่านต้องการให้มันมองไฟเคลียร์มองแล้วสบายตาเนี่ยครับผมให้ลดสีน้ำเงินลงมาครับ ประมาณกึ่งหนึ่งครับผม อ่านะฮะสังเกตว่ามันจะมองสบายตาขึ้นครับผม นะต้องถ้าถ้าต้องการสีอุ่นๆให้เหมือนกับเอ่อหลอดหลอดสปอตไลท์นะฮะก็ลดลงมาเยอะๆเลยครับผมมันจะออกสีเหลืองๆฮะ เห็นไหมฮะ ครับผมนะฮะ ลองเพิ่มใหม่นะฮะอันนี้คือเพิ่มสุดนะครับผม อ่าต่อไปผมจะลองลดสีน้ำเงินลงเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหมมันจะมองสบายตาขึ้นครับผม ออกเป็นสีขาว มากขึ้นเห็นไหมครับ ตามนี้ครับผม นะ ส่งท้ายเดี๋ยวมาดูการปรับสีต่างๆด้วยนะครับว่ามีว่าการปรับสีผสมนั้นมีสีอะไรบ้าง หลักๆก็คือมีสีแดง ใช่ไหมครับผมอ่าแดงช่องแรกสีแดงเนาะ ช่องที่สอง อ่าสีโทษนะฮะสีที่สองคือสีเขียวสีสามสีน้ำเงินนะฮะ ถ้าเราต้องการสีอื่นอ่าเช่นได้แก่สีเหลือง สีเหลืองก็เอาแดงกับเขียวขึ้นนะครับผมจะกลายเป็นสีเหลือง นะครับผมถ้ามันออกสีเอ่อเหลืองๆเขียวเนี่ยให้เอาเขียวลดลงนะครับ มันจะกลายเป็นสีเหลืองๆนะฮะสีพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็ต้องถ้าต้องการสีเอ่อม่วง นี่ครับผม ม่วงชมพู ครับผม ม่วงชมพูครับผมแล้วก็มีสี ฟ้าอ่าสีฟ้า สีฟ้าให้เอาสีเขียวกับสีน้ำเงินขึ้นนี่สีฟ้าครับผม ถ้าต้องการสีอื่นๆอีกก็ลองเล่นดูนะครับผมมันมี ปรับได้เยอะมากเลยครับผม ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม มีข้อมูลตรงไหนสนใจอยากสอบถามก็สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ